สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ ปรัชญาชยโสธินะครับในวันนี้ผมเป็น Test Rider ของตัว Husqvarna FE 501 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ กับตัวรถตัวนี้ตัวใหม่ปี 2017 นะครับ เริ่มตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่จับเรื่อง Dimension ของรถอะไรเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจทีเดียว แล้วก็ตัวรถค่อนข้างจะเพรียวบางสำหรับในการขึ้นคร่อมรถสูง แต่ว่าเรายังสามารถใช้ขาได้เต็มที่พอไม่ต้องกางขาออกมากนะครับ แล้วก็เรื่องตำแหน่งต่างๆ ที่เราใช้มากับรถเลยเนี่ยที่เรื่องของคลัตช์ของเบรกที่เขาตั้งมาแล้ว ผมก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาก ในการขับขี่ก็โดยทั่วไปแล้วนะครับ 501 ถือว่าเป็นรถแรง แต่ว่ายังสามารถควบคุมได้ง่าย นะครับ ไม่จัดมากเกินไป จนล้นมือนะครับ ผมดูแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยเหมาะเหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่ เพราะว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ไปขี่โหดๆแต่ก็ยังสามารถไปใช้ในเส้นทางที่แบบท่องเที่ยวเข้าป่าขี่บนภูเขาไปเที่ยวกับเพื่อน ไปน้ำตก ไปลงห้วยข้ามเขาอะไรเงี้ยครับก็ยังถือว่าเป็นรถที่ไม่ใช่ รถที่แบบรอบจัดมากเกินไปที่เราจนควบคุมไม่ได้นะครับสำหรับการขับขี่วันนี้ผมขับขี่ตั้งแต่ขี่ในทราย พื้นลูกรังลื่นๆ พื้นที่มีขรุขระมีลูกระนาดบ้าง ในการขับขี่แล้วผมสามารถเล่นรถได้มากพอสมควรนะครับ ตั้งแต่เริ่มยกล้อนะครับเบรกสไลด์ power slide ไม่น่าเชื่อว่าคันเร่งของรถใน CC ที่ 501 cc เนี่ยยังสามารถ control ได้อยู่ในมือเรานะครับเรื่องของช่วงล่างที่ผมได้ขับขี่วันนี้รู้สึกประทับใจว่าช่วงล่างตัวใหม่ที่มากับรถHusqvarna FE 501 ที่เป็นของปี 2017 เนี่ยนะครับช่วงล่าง ค่อนข้างจะ smooth นุ่มนวลแล้วก็ในขณะที่ผมขับขี่บนทางที่เป็นลูกระนาดนะครับ สามารถลูดได้โดยที่ไม่มีการสะบัดของรถเกิดขึ้น โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้ความเร็วสูงบนทางที่เป็นลูกระนาดช่วงยุบจะคืนไม่ค่อยทันทำให้ล้อหน้าสัมผัสของหน้ายางกับพื้นเนี่ยมันจะไม่ติดกัน นะครับในการเลี้ยว เริ่มต้นจากนั่งเลี้ยวก่อนนะครับพูดถึงเบาะที่ให้มาแล้วก็ตำแหน่งของเบาะและถังน้ำมัน ค่อนข้างจะ move ตัวหรือว่าย้ายตัวเองไปข้างหน้าได้มากในการกดรถเวลาเลี้ยวถือว่าค่อนข้างดีนะครับ มาเปลี่ยนถึง การยืนใน ตำแหน่งของการยืนขับขี่ ถือว่าผมว่า perfect ครับในการขับขี่ แล้วก็เรื่องของเบรกก็เป็น Brembo นะครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง ในตัวใหม่นี้ปี 2017 นะครับรู้สึกว่าโช้คจะเป็นตัวพิเศษนะครับมีข้อแตกต่างจากตัวเก่าอย่าง 4CS ที่ผ่านมาก็คือสามารถปรับ preload ได้ที่ตัวกระบอกโช้คได้เลยนะครับตรงหัวโช้คจะมีตัวหมุนสำหรับปรับ preload เพื่อให้เซตเข้ากับน้ำหนักตัวของเรา ต้องการให้สูงต่ำหรือว่าให้ยุบเยอะยุบน้อยยังไงอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มี rebound and compression แยกกันคนละฝั่งนะครับ การทำงานโช้คก็ผมว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับตัว WP นะครับ White Power ตัวนี้ที่ให้มาน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เอามา ส่วนโช้คหลังก็ทำงานได้ดี ผมก็ชอบนะครับ ในการขับขี่ผมได้ทดสอบกับการ ยกล้อ ยืนยกล้อไปบนเนินนะครับรู้สึกว่ารถ control ได้ง่ายมากมันไม่ได้รู้สึกถึงความ over จนแบบจะหงายไม่หงาย ผมยังไม่เคยเจอจังหวะที่แบบรถมันเหวี่ยงไปข้างหลังเยอะเกินไป เหมือนกับโช้คมันทำงานได้ดี ซับแรงกระแทกได้ดี แล้วไม่มีอาการที่ดีดไปข้างหลังนะครับ พูดถึงดีไซน์นะครับ ผมชอบดีไซน์ค่อนข้างทันสมัย ไฟหลังนี่เป็น LED เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เรียงกัน 6 เม็ด 6 ดวง สว่างมาก มองในระยะไกลๆเนี่ยครับ ก็ถือว่าเห็นได้ชัดเจน แล้วรถที่เข้ามาปัจจุบันนี้นะครับ สามารถทำทะเบียนได้ ซึ่งสามารถขับขี่บนท้องถนน ขับขี่ไปทำงาน ติดกระจก ติดอะไรให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถขับขี่ได้บนถนนได้เลย ไฟสว่างปลอดภัย ทั้งไฟหน้าไฟหลัง สวยงามนะครับ แล้วก็สีค่อนข้างจะเป็นออกเป็นผู้ดีหน่อยนะครับสไตล์ยุโรปที่เขาออกมานะฮะครับสำหรับดีไซน์รถนะครับถ้าให้คะแนนเต็ม 10 นะครับสำหรับผมแล้วผมให้9 แล้วกันนะครับให้ 9 แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ที่ได้มานะครับของปี 2017 FE 501 เต็ม 10 ผมให้ 10 เลยครับสำหรับความคุ้มค่าของรถในราคานี้นะครับ FE 501 589,000 บาทนะครับพร้อมทะเบียนแล้วถ้าจะมองว่าความคุ้มค่าสำหรับคนที่มีกำลังซื้อ ผมว่าคุ้มค่านะฮะคุ้มค่าทีเดียวเพราะเป็นรถที่สามารถทำให้เราท่องเที่ยวในที่ที่รถอื่นไปไม่ได้นะครับแล้วก็กำลังพละกำลังเครื่องยนต์วิ่งยาวๆไกลๆ free run ได้ ถือว่าโอเคเลยนะครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยผมมองแล้วไม่เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าจะประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเก่าๆก็ถือว่าให้เต็ม10สำหรับเครื่องยนต์นะครับและสามารถติดตามการทดสอบเจ้า Husqvarna FE 501 ได้ในหนังสือ Magazine Superbike เล่มที่ 60 นะครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ